สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี นักพัฒน์จัดให้ทางเพจ เอ เอฟ ซี นักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube เอ เอฟ ซี นักพัฒน์ปลาเล่าหมอลำทางเพจ วันนี้เรามาไกลนะครับ ไกลมากด้วย สองร้อยกิโล หมอลำเสียงหกนกพงศกรน้องอะอายนะครับ วันนี้มา สองร้อยกิโลเลยทีเดียวเชียว พิกัดอยู่บ้านภูหนองเหล็กนะครับ ตำบลยังไม่ทราบนะครับ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้มาไกลมากถึงขอนแก่นเลยทีเดียวเชียว ปกติขอนแก่น ผมไม่มานะ มันไกล แต่วันนี้มานะครับ สถานที่ บอกเลยแคบครับ เพราะว่าเป็นสถานที่วัดเนาะ อ่า แล้วก็ตั้งเวทีก็น่าจะ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยก็ได้
แต่ตั้งเวทีก็ตั้งได้นะครับ พอดี
ออกแล้ว
ความกว้างได้นะครับ
เอามาขึ้นกูพร้อมเลย
ความกว้างได้ แต่ว่าสถานที่ จะ ไม่ค่อยได้นะครับ
จำจำ เออนี่ใจมาแล้ว เอารถหนีก่อน กดที่แบบตัง
โอ้ย ว่า
เจ้าของรถคือมาอยู่สองมือคือมาบอก
หายังนั่งอยู่ตาราง โอ้ยเป็นนั่งโทษทับไปมาเนี่ย
อยู่ไหน
คือดาบโจ้ ไปแล้วไปแล้ว
มึงอยู่ไหนโทรศัพท์มึง
เฮ้ยรถกระดาษเส้นยังหัวใจอยู่อย่าง
กูจะคิดจัง
มาไม่ลงง่ายเลยโอ้
กูพาจวงวันเลยกูจะคิดจังไหน
โอ้ยรถกระดาษ
เอาไว้มา นี่กระเป๋ามึง โทรศัพท์ในกระเป๋ามึง มึงมาเอาอยู่ เจ้าของไว้ในกระเป๋า
พิกัดก็บ้านภูหนองเหล็กนะครับอำเภอ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคนะครับ แล้วก็พระเอกอาทิตย์เจมอาทิตย์นะครับ โอ๊ต ฉลองชัยนะครับ เขตศิลศักดิ์แพรวธิดานะครับแล้วก็มิ้นท์ลลิตานะครับ แล้วก็น้องดนธนดลน้องอาอายนะครับกับหมอลำเสียงวิหคที่นี่ขอนแก่นนะครับบ้านไผ่ครับอำเภอบ้านไผ่ครับ ยังไงเข้ามารับชมก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม